เลือกตัวเองทั้งสองคนเลย อ่ะทำไมอ่ะชาลอตทำไมเลือกถึงเลือกชาลอต
หนูว่าสังเกตตัวเองเฉยๆสังเกตตัวเองเวลาแบบ หลายรอบที่เรามีความรู้สึกว่าแบบว่า ไม่รู้
อะไรวะ ตอนไหน
ตอนไหนเอ้ยอ่ะตอนไหนที่ว่าถามว่าตอนไหน
ทำไมไม่เห็นรู้ ตอนไหน
เป็นคนที่หึงแต่ไม่ไม่พูดไงเป็นคนแบบหึง
อ่ะตอนไหนตอนไหน
ก็หลายตอน
อย่างเช่น
อย่างเช่นเอ้ย
อย่างเช่นเวลาพี่ฟ้าคุยกับคนอื่นแต่ไม่คุยกับหนูหนูก็จะหึงแหละหมายถึงว่าแบบ หรือว่ามีความ ไม่ได้เราพูดไม่ได้อ่ะเข้าใจไหม
อะไรวะ ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เราพูดไม่ได้ฮอปฮอป ฮอป นั่นแหละ
หึงหึงหึงก็ห่วงความหมายเดียวกันปะความหมายเดียวกัน
ไม่คนละความหมาย
หึงก็จะแบบว่า
ห่วงมัน feel
อันนี้คือห่วงนะไม่หึง
มันก็มีหึงบ้างแต่มันพูดไม่ได้ไง
เอาไปไม่ได้
พูดได้เหรอ
ได้
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
ทำไมวะ ของพี่ฟ้าเหรอ ที่คิดว่าเป็นตัวเองก็ เป็นคนที่ขี้หึงอยู่แล้วหมายถึงว่าไม่ว่าจะ <laughs> อย่าเอ้ย ก็เป็นคนขี้ขี้แบบขี้หึงอยู่แล้วอ่ะเออบอกไม่ถูก ด้วยอุปนิสัยเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนชอบหวงชอบชอบหึงอยู่แล้วอะไรอย่างงี้อืม อะไรเนี่ยคุณคุณเนี่ย เนี่ย คืออยากให้กล้องตัดไปที่